อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็น ในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะ กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน ทุกวัน สุขทุกเวลา อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็น ในใจยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถิดนะ กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน ทุกวัน สุขทุกเวลา อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็นในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเล
น่าจะเป็นปลา ปลาอะไรไม่รู้เขามีจุดด้วยหมอสีป่ะไม่แน่ใจนะฮะ
ย มาเถอะพวกเรา
กินแล้ว
มาตกปลากัน
เพื่อนๆรู้บอกด้วยนะไปเป็นปลาอะไรนะฮะ
กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ
แล้วเหมือนมีคันเป็นกินอยู่ด้วยนะครับ
อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอย
เหมือนมีปลากินนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะมันตัวนี้แต่ก็คงน่าจะปล่อยไม่ได้นะฮะอาจจะเป็นปลาเอเลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลงกระชังไปก่อนแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว
อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็นในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย
เป็น ปลานิลนะฮะ สองแต้มแรกนี่แต่ตัวนี้ตัวเล็กครับ สองแต้มแรกนี่เป็นเหยื่อไอ้หมานสูตรสอง นะฮะ
กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน ทุกวัน สุขทุกเวลา
ปลาเล็กเยอะนะฮะ แล้วก็มันเล็กมากครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดู
คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะ
เล็ก มาก
กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกัน อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอย
ไซส์ดีเริ่มมาหน่อยแล้วครับ ตอนนี้บอกตรงว่าลงสองคันพอครับปลาเล็กกวนจัดมากเลยครับทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะเข้าดีนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ ไซส์ดีฮะแต่ก็ยังเล็กอยู่แต่เป็นปลาเกลือฮะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ผ่าหลังแดดเดียวน่าจะ ทอดอร่อยนะฮะ ไม่หนึ่งแต้มครับมาลุยกันต่อฮะ
อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็นในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ
ไม่หนึ่งแต้มครับ
ไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะกับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา
อันนี้เป็นปลานิลนะฮะ ไซส์เล็กฮะ
ไปด้วยกัน
ช่วงนี้ ที่นี่ก็มีหมอคางดำด้วยนะ หมอคางดำก็ได้มาหลายตัวมากเลยแต่ปล่อยไม่ได้นะต้องเอากลับไปนะฮะ
อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็นในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย
สองตัว
มาเถอะพวกเรา
ไซส์เล็กเยอะฮะ
ตกปลากันเถอะ
เพลิดเพลินไปครับ
กับอ่อนดอย
ก็ฆ่าเวลาไปนะฮะ
สอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะ
มาแล้วครับไซส์ดีครับไซส์สวย ปลานิล
อ่อนดอย
ถ้าไซส์อย่างนี้โอเคครับ พอได้ฮะ
อ่อนดอย
กินเม็ดโฟมด้วยนะฮะอันนี้ กินเบามากครับกินตั้งนานแล้ว เห็นปลากินคันนี้ด้วยนะครับ กดปลาก่อน
คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะ กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลา
อันนี้ไซส์เล็กครับ
เพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไป ด้วยกัน ทุกวัน สุขทุกเวลา
ปลาเล็กอย่างเงี้ยแหละครับ กินเร็วด้วยฮะ
อ่อนดอยสอยปลา ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็น ในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย
ลงสองคันก็วัดไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ไซส์เล็กกว่าเยอะ
พวกเรา
หลังจากนี้ก็จะปั้นนิ้วเหนียว แล้วก็จะฝังเม็ดโฟมไว้เลย
อ่อนดอย
เพื่อให้ปลาใหญ่มาดีกว่านะฮะ แล้วก็
สอยปลา
ไปลุ้นกัน
ไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ
คางดำ
อ่อนดอยสอย
ระบาดนะ เหลือเชื่อคางดำเยอะมาก
อ่อนดอยสอยปลา ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็น ในใจยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ
ปลานิล
ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย
ไซส์เล็กอะฮะ ก็ตกไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวปลานิลถ้าเกิดตอน
พวกเรา
ส่งผลงานเดี๋ยวเล็กๆนี่จะปล่อยทิ้งให้หมดเลยนะฮะ ปล่อยคืนไป แต่หมอคางดำต้องเอากลับไปนะฮะ
อ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน ทุกวัน สุขทุกเวลา
ปลานิลนะฮะ ไซส์มันเล็กมากเลยฮะ แล้วก็ พยายามตีไปชิดฝั่งนู้นแล้วนะฮะ พยายามหาลายมันอยู่นะ หาหลุมมันอยู่
เบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ
ไซส์เล็กเยอะมากเลยครับ
ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะ กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน ทุ วัน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะ กับอ่อนดอยสอย
ได้ตัวเดียว อีกตัววัดไม่อยู่
ปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน ทุกวัน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา
พอได้ครับ
มาตกปลากันเถอะนะ
ปลานิล
กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน
สูตรหนึ่งครับตะเพียนไซส์สวยมาด้วย
ทุกวัน
สุดยอดเลยครับ
สุขทุกเวลา
ไซส์สวยนะฮะ เนื้อตัวดีเลย สุดยอดครับ ใช้สูตรหนึ่งนะฮะ กินทั้งสองสูตรนะครับ ดูกระชังครับ การครับก็ปลาเล็กกินเรื่อยๆนะครับก็ กดทิ้งไปเยอะๆนะครับก็ลงสองคัน แต่บรรยากาศตรงนี้นะฮะ ให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ โอ้โหร่มมากเลยครับเพื่อนๆร่มทั้งวันนะฮะ ดูยอดไม้ ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วนะฮะ จอดรถก็สะดวกนะครับเนี่ยจอดรถสะดวกนะ อันนี้คันที่เราเก็บไว้แล้วนะฮะ มีถังขยะด้วยแล้วก็มีเปล สามารถผูกเปลนอนได้สบายๆเลย ต้นไม้ใหญ่คู่นี้ร่มเลยนะฮะ ยังไงถ้าใครอยากจะตามมาตกตรงนี้นะฮะพักผ่อนนะฮะ สัมผัสธรรมชาติก็เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้นะครับ ประมาณนี้เลย หมายนี้ถือว่า ร่มรื่นได้บรรยากาศนะฮะ
สอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกัน อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอย ปลา ตกปลาไปด้วยกัน
นอนเปแล้วก็ตกปลานิลไปเรื่อย
คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะกับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลาตกปลาไป
ไซส์กระเปียกเล็ก พวกนี้ปล่อยหมดฮะ
สุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา
หมอคางดำอีกแล้วครับ ก็ต้องกำจัดแล้วนะครับ
คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวก
หมอคางดำทั้งคู่เลยฮะ
มาตก
ผมหมอคางดำเนี่ยแพร่ระบาดเยอะนะฮะมันเป็น alien species นะครับ เราก็ปล่อยลงน้ำไม่ได้นะครับเราก็ต้อง ช่วยกันนะครับ แต่ก็ นะ กินดีครับกินเยอะฮะ
อ่อนดอยสอยปลาไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายหรือเย็นในใจยังเหมือนเดิ
เอาละครับ นานๆทีจะมีปลานิล ไซส์ก็ถือว่าดีฮะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะฮะ นานๆจะมาเจอสักตัวนะฮะ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับเพลิดเพลินนะสองคัน ยอดครับอากาศดี นะฮะ หมายฟรีข้างทางเพลิดเพลินไปตกปลาก็สนุกสนานนะฮะ
ตกปลาไปด้วยกันเพื่อนพ้องเยอะแยะมายสุขหัวใจไปกับ อ่อนดอยสอยปลา อ่อนดอยสอยปลา สอยปลา ตกปลาไปด้วยกัน
ปลานิลก็มา นึกว่าจะเจอแต่แบบคางดำนะฮะ ใช้ได้อ้วนนะครับตัวนี้อ้วนมาก
อยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเล
เอาละครับ ก็ถึงเวลาเราต้องกลับบ้านแล้วนะฮะ
ย
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันแต่ก่อนที่จะไปดูผลงานอยากจะบอกว่า ปลาที่นี่อ่ะ ปลานิลอ่ะอาจจะไซส์เล็กไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ มีหมอคางดำเยอะค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็คิดว่า ถ้าเรามาตกปลาหลังจากเนี้ยสักสี่เดือน สามสี่ เดือนเนี่ยปลาน่าจะไซส์ใหญ่ขึ้นนะฮะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบฝนช่วงหน้าฝนก็อาจจะปลาจะไซส์เล็กนะฮะ แล้วก็การมาตกปลานะครับ หมายนี้ คิดว่าเป็นหมายที่ร่มรื่นนะฮะแล้วก็เย็นทั้งวันมีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็หมายเขาสะอาดสะอ้าน การมาตกปลาก็ช่วยกันดูแลเก็บความสะอาดให้ด้วยนะครับ อะไรที่เอามาขยะอะไรมาเราก็เก็บนะฮะเดี๋ยวแพนให้ดูนะฮะว่า เราได้เก็บขยะแล้วนะฮะ เราก็เก็บของกลับหมดแล้วนะฮะ นะฮะ เราเก็บกันให้เรียบร้อยนะครับ ดูแลทำความสะอาดกันนะครับ หมายดีๆ แบบนี้เราจะได้ มีไว้ตกกันนานๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเอาผลงานมาให้ดูนะฮะปลาตัวไหนที่มันเล็กๆมากๆ เราก็จะต้องปล่อยออกไปด้วย แล้วก็ส่วนหมอคางดำ ยังไงก็ต้องกลับไปทำอาหารนะฮะเพราะว่า ไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับ
ในใจยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ
โอเคครับนะนะ
ตกปลาเมื่อไรก็สุข
ผลงานก็ประมาณนี้เลยนะครับนะนะ ปลานิลที่ได้นะครับ ก็ไซส์ยังไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้แต้มได้ตัวนะครับ กับเหยื่อไอ้หมานเรานะฮะ สูตรหนึ่งนี่ปลาเข้าเร็วมากนะมันสูตรปลานิลนะฮะแล้วก็ นะครับที่เราคัดคัดเอาไว้นะครับ ก็ไซส์พอที่จะไปทำอาหารได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับนะนะ นะครับ
คันเบ็ดอยู่ในมือรอยยิ้มอยู่ในใจ ตกปลาเมื่อไรก็สุขทุกวันเลย มาเถอะพวกเรา มาตกปลากันเถอะนะ กับอ่อนดอยสอยปลาอ่อนดอยสอยปลา